กับคุณหมอนะคะ คุณหมอโจ้ เดอะเดมิสนะคะ แล้วก็คนที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยค่ะ
อา
ก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เชิญมาค่ะ
อะฮะ วันนี้ก็คือมีด้วยความแบบหนุ่ม ๆ ที่แบบเพียบพร้อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตามคาดเลยก็เป็น เป็นอะไรที่เราติดตามอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็รู้สึกว่า ก็ยินดีด้วยกับทุก ๆ คนนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะ
อืมอ่ะเป็นไงบ้างครับปีหน้าของเรามีโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ปีหน้าของเรานะคะ Broken of Love ก็จะได้ launch ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ต้นปีเลยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องรอ
ก็ประมาณต้นปีค่ะ ช่วงเดือนน่าจะเดือนสามเดือนสี่ให้ได้ชมกันค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ใน process การตัดต่อ
เตรียมงานค่ะ เตรียมงาน
อา
อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกของค่ายของตัวเราเองเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
บริษัทเราเองเลย ก็เดบิวต์เราเลยด้วยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารด้วย
เป็นผู้บริหารเองมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันจะต้องแบบจัดแจงทุกอย่าง
ใช่ค่ะ โอ้โฮ มันเหนื่อยมากเลยค่ะ <chuckles> แบบปกติเป็นนักแสดงเราทำการบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าพอ พอที่เราต้องมาเป็นแบบผู้จัดเองด้วย เราต้องทำเองทุก process ต้องเข้าเอาตัวเข้าไปอยู่ในทุก process ที่เรา ที่เราจัดเตรียมมันก็เลย ต้องหนักนิดนึงค่ะ แต่ก็เต็มที่ค่ะ เต็มที่
แล้วมันกดดันไหมคะเอาจริง
จริงๆ ฝ้ายไม่ได้กดดันนะ ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายมีทีมงานคุณภาพ แล้วก็มีบุคลากรที่อยู่รอบข้างแล้วที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันสำเร็จ ฝ้ายเลยรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้กดดัน ฝ้ายแค่ทำตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ในการทำงานแต่ละ section ต่างกัน แต่ว่าบุคคลรอบข้างฝ้ายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอน
แล้วกว่าจะฟอร์มทีมแบบหาทีมงานคุณภาพมาได้นี่ยากไหมฝ้าย
ยากไหมหรอ ยากเหมือนกันนะคะ ยากเหมือนกันค่ะ ก็กว่าจะรวมทีมก็ ก็เฟ้นหาอยู่ อยู่นาน แต่ว่าก็อย่างที่ฝ้ายบอกว่า
โอเคไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา
Stop พี่อ่ะต่อจากป้ายเป็นไง
ค่ะ ก็พูดถึงไหนแล้วนะคะ
เออ ยาก ยาก ทีมงานกว่าจะหามา
อ๋อ ก็เป็น แต่ด้วยความที่ทีม production ทีมผู้กำกับ ทีมบท เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วฝ้ายก็เลยได้รับโอกาสจากพี่ๆนะคะก็มีแบบอะไรที่ทำให้ช่วยฝ้ายตรงนี้ได้
อืม
ฝ้ายก็ดีใจมากค่ะ ดีใจ อุ่นใจเลยที่มีทีมนี้ค่ะ
ใน ในสังกัดตอนนี้คือบริษัทเรานี่มีนอกจากตัวเราเองแล้วมี
มีใครบ้างแล้ว
มีเด็ก ๆ ในสังกัดหรือยัง?
เฟ้นหามาได้แล้วใช่ปะ
เดี๋ยวจะบอกทีหลัง เดี๋ยวจะแถลงข่าวทีเดียวนะคะ
อ๋อจะเปิดตัวเหรอ?
ใช่ เดี๋ยวจะเปิดตัวทีเดียวค่ะ
แสดงแสดงว่าเราจะเปิดตัวคู่เราในวันไหนยังไงเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดตัวคู่เรา เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ
มันตื่นเต้นไหมคะ เพราะว่าหลายคนก็อยากจะรอดูว่า เอ๊ะ ใครจะมาเป็นเคมีคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ เพราะตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่ที่เรากำลังแบบชั่งใจ เพราะตอนนี้มี candidate แบบหลายคนมากๆค่ะ
เคาะมาแล้วแต่ว่าไม่มีเคาะเข้ารอบมาแล้ว
แต่ทุกคนก็คือเลือกเอง
ยังไม่ได้เคาะใครเข้ารอบนะเอาจริงๆ แต่ว่าแค่แค่รู้สึกว่ามันตัดสินใจยาก มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะฉะนั้นไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันองค์ประกอบของคู่ฝ้ายที่จะมาคู่เรามันจะต้องมีแบบไหนที่รู้สึกว่าเคมีมันถึงจะเป็นเคมีเคใจ
เออ เออเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์
Element มันต้องเป็นยังไง
จริงๆแล้วคนที่ที่ฝ้ายรู้สึกว่า จะยืนข้างๆกันได้หนึ่งต้องมีแบบเอาจริงๆต้องรักในงานในงานแสดงเหมือนกัน แล้วก็มี character ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
นะทนุถนอมเหรอ
แสดงว่ามันต้องมีคนโดนใจหรือเปล่ามาถึงไม่อาการแบบเนี้ย
อย่าเขินสิ ยังไม่ได้ประกาศเลยเป็นใครเขินแล้ว
หรือว่าหรือว่าหรือว่าฝ้ายมีในใจแล้วเลยสามารถพูดปุ๊บหน้าเขาลอยมา
ไม่ไม่มี
หนูยิ้มไปพูดไปอะค่ะ
หูร้อนไปหมดแล้ว
เป็นเป็นหน้าใหม่หน้าเก่า
หน้าใหม่หรือหน้าเก่า
พี่รู้จักไหม
ทุกคนน่าจะ
เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
ทุกคนน่าจะไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า
แต่
เออ
เอา
ต้องเคยแค่ว่าผ่านผ่านงานมาในวงการ
พี่เคยเห็นไหม
เราบอกชื่อมา
มาแล้ว
ไม่เห็นหน้าแล้วอ่อไหมเห็นหน้าแล้วอ่อไหม
เราอยู่ในช่วงโดนหลอกถามนะคะตอนนี้
ไม่อย่างนั้นฝ้ายช่วยระบุสิว่าอะไรคนนี้มันถึงทำให้รู้สึกว่าอุ้ยพอมองปุ๊บแล้วมันเซนส์เรามัน
ด้วยความที่ตอนนี้มันมี candidate หลายคน เราไม่สามารถเจาะจงได้
อ่า อ่า
ตอนนี้ก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่ามีทั้งที่พี่ๆคุ้นตาและไม่คุ้นตา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง อย่างแน่นอน อย่างแน่นอนไม่ปิดไม่กักอะไรเลย แต่ตอนนี้แบบ
แต่คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยมันใหม่หรือเก่า
อะไรนะคะ
คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยก็ใหม่หรือเก่า
เขินเพราะว่าไฟจะตอบไม่ถูกแล้วไฟจะหลุดตอนเนี้ย
ปีหน้าเหรอ ปีหน้ารู้ต้นปี
ปีปีหน้าปีหน้าต้นปีน่าจะรู้ค่ะอะไรนะคะ
อืม แสดงว่าฝ้ายก็อยู่โพเดิมใช่ไหม
โคเดิม
ไฟอยู่โพเดิมหรือเปล่านะอ่า
อ่า
อยาก
โพเดิม
จะลองไหมล่ะ
โพเดิมโพเดิม
นะยังไงนะ
เอาจริงๆ เวลาพี่ๆถามหนูนะ หนูรู้สึกว่าหนูประหม่าได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละคำถามมาจึ้งมากแล้วหนูไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว
ถามปกติเลย
อันนี้อันนี้อันนี้มันถึงกระบวนการไหนแล้วที่จะเคาะว่าเขาจะมาเป็นคู่เราตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการสรรหาถึงไหนแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะเดินหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ เดี๋ยวได้ทราบ <laughs> เดี๋ยวได้ทราบ
เออ
อ่าอ่ะแสดงว่าเรามีเรื่องเตรียมไว้แล้ว
อ่ะโอเค มีมีแล้วค่ะ มีแล้วค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่ถามเลย
เอ้ยไป
ฝ้ายฝ้ายฝ้ายต้องเขาเรียกไงพอเรามีคู่ใหม่แล้วว่าเราต้องทำใจหรือเตรียม
ขอจับมือหน่อย
เออ
มันเย็น
เออเออมือเย็นเหรอ
อุ้ย
อ่า
เหงื่อออก
ไม่ แต่ในมือคือยัดแบงค์นะห้าม
ห้ามถามแล้วนี่
เหรอ
ไม่ได้ยัดกูกูถามได้ฝ้ายคะพอเรามีคู่ใหม่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับกระแสที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เออ feedback
เอาจริงๆแล้วอ่ะฝ้ายพยายามที่จะทำทุกอย่างให้แบบ ให้ให้ balance ที่สุด
อืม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 
สำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็สำหรับตัวแฟนๆเองว่าต้องการอะไรอยากดูอะไร แต่ที่แน่ๆคือ ฝ้ายตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยอะแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันแล้วก็
อืมอืม
ที่เท่าที่เห็น feedback มาก็ขอบคุณแฟนๆที่รอคอยแล้วก็พร้อมที่จะ support คู่ใหม่ด้วยนะคะก็
อืมอืมอืม
ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนค่ะ
อืมอืมมันกลัวกระแสตีกลับไหมกับคนที่รู้สึกว่าเอ้ย เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เปิดรับในสิ่งที่รู้สึกว่าวันนั้นที่ฝ้ายบอกว่าเรา move on แล้วอะ อยากอธิบายอย่างนี้ให้เขาฟังยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วแฟนๆก็บอกฝ้ายว่าให้ฝ้ายมีคู่ใหม่สักที
เอออวยพรเราอีก
แบบมันมันนานไปแล้วแบบเวลาที่เห็นโพลแต่ละโพลออกมาทุกคนมีคู่หมดเลย
อ่าอ่าอ่า
มีฝ้ายอยู่กับซันนี่อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางคนเขาแบบเริ่มสงสารแล้วจาก
หรือซันนี่ก็จะเปลี่ยนโพลมาเหรอ
จากการ move on กลายเป็นแบบ เริ่มสงสารไปแล้วเริ่มมาในแนวเห็นใจแล้วว่าแบบ
อ่า อ่า
มีสักทีเฮ้อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ได้จับเขาคุยกับซันนี่ไหม
หรือว่าซันนี่เปลี่ยนโพล
ไม่ซันซันนี่ซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วค่ะ
แสดงว่าการที่เราออกมาแถลงข่าวครั้งที่แล้วคือเรา move on ตามที่เราเคยพูดไว้แล้ว
จริงๆแล้วก็เราก็ ต่างคนต่างทำงานในสายอาชีพของตัวเองต่างคนต่างเดินหน้า ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากกว่าค่ะก็
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ยินดีด้วยกับทุกเส้นทางของของแต่ละคนที่ที่เดินก้าวไปข้างหน้าต่อไปค่ะรวมถึงตัวเราเองด้วย
อืมอืม อืมอืม วันนั้นฝ้ายได้ดูโพสต์สัมภาษณ์ไหมคะที่เขามา แถลงข่าวที่ไข่ที่ฝ้ายเรื่องนักจิตเขาบอกว่าที่ในหนังเขาก็ทำกันตรงนี้ฝ้ายมุมมองไงเพราะหลายคนติดตรงนี้
โต้กลับ
หนูไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วได้
อ่ะ
หนูแค่รู้สึกว่าเออมันมันจะปีใหม่แล้วมันจะสิ้นปีแล้วอะอะไรที่มันผ่านมาแล้วฝ้ายก็อยากให้ผ่านไปแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เริ่มใหม่กับ สิ่งดีๆที่เลือกเส้นทางที่ตัวเอง
อืม
รักแล้วก็มีความสุขดีกว่าเราก็ยังถือว่าเป็น พี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ยัง รู้สึกว่าก็ยังคงหวังดีนั่นแหละค่ะ
อืมแต่
ต่อกันไม่ไม่ได้มีไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องอันนั้นจะต้องอันนี้หรือจะต้อง เป็นแบบไหนแค่ ทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือผ่านมาแล้วก็ มันจะปีปีใหม่แล้วอ่ะ
อ่า
ก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าแล้วกัน
แสดงว่าฝ้ายก็หวังดีแล้วก็ให้กับให้กำลังใจกับคู่ของเราที่อดีตคู่ของเรา
ใช่ค่ะก็ ก็เคยหวังดียังไงก็ก็ยังคงหวังดีแบบนั้นก็ยังคงเป็น
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องในวงการที่
อืมอืมอืม อาชีพเดียวกันอืม
ที่ยังเอออาชีพเดียวกันน่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแบบไปคิดร้ายหรือไป หวังร้ายต่อกันก็ยังยังอวยพรแล้วก็ยัง ยังรู้สึกว่าก็ขอให้โชคดีในเส้นทางของตัวเอง
แต่ก่อนหน้านี้ฝ้ายบอกว่าฝ้ายจะฟ้องคอมเมนต์ ที่มาลุกล้ำความ เป็นส่วนตัวมันได้มีการดำเนินการไหมหรือว่ามัน
ก็มีค่ะมีค่ะก็มีจาก
ที่วันนั้นที่เราพูด
อ่าบางทีข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริงอะบางทีแบบพอได้ยินผ่านคนร้อยคนมันสารมันเปลี่ยนไปหมดเลยมันก็มันทำให้เรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันเสียหายการที่แบบการถูก
อืม
report งานการถึงอะไรมันมันมีผลกับงานเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วฝ้ายค่อนข้างที่มั่นใจในตัวฝ้ายเองมากว่าฝ้ายอะลุ่มอล่วยมามากๆแล้วแล้วก็อันไหนที่มันกระทบกับฝ้ายหรือกระทบกับงานฝ้ายหรือบุคคลรอบข้างฝ้ายฝ้ายรู้สึกว่าอันนี้มันเริ่มไม่แฟร์แล้วอะไรเงี้ย
มันมีผู้เข้ารอบไปบ้างยัง
ตอนนี้มี
ตอนตอนตอนนี้
มีมีผู้เข้ารอบไปแล้วค่ะมีผู้เข้ารอบไป
เยอะไหมคะ
ผู้
บ้างแล้ว
ฝ้าย
ที่เข้ารอบหลังจากวันที่เราแถลงไปทำไมเขาถึงได้เข้ารอบเพราะว่า
อ๋ออันนั้นเป็นฝั่งฝั่งแบบ inter fan ค่ะก็
อ่า
อ่า
ให้ทางกฎหมายระหว่างประเทศจัดการแต่ส่วนฝั่งไทยก็จะมีผู้เข้ารอบอยู่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดำเนินการค่ะ
อ่า
หลักสิบไหมฝ้ายหรือว่า
อันนี้ก็ก็มีอยู่นะคะประมาณ
เออ
ก็เตรียมดู
ในในในฝั่งไทยที่รู้สึกว่าอะไรที่มันล้ำลุกล้ำเกินความรู้สึก
บางทีบางอย่างอ่ะฝ้ายใกล้ใครก็หาว่าฝ้ายไปแบบอะไรกับคนนั้นคนนี้แล้วมันสร้างแบบ
อ๋อ
fake news ที่มันแบบใช่มันรู้สึกว่ามันมันลำบากในการทำงานมันลำบากในการใช้ชีวิตแบบบางคนแบบที่เขาไม่รู้เขาก็จะเชื่อโดยที่แบบผ่านแค่ไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
คือปลุกปั่น
อืม
แต่ก็เคยพยายามที่จะให้แบบให้มันผ่านไปแล้วนะแต่ว่าก็ไม่หยุดแต่บางทีก็ความใจดีมันไม่ได้มีผล
ผ่านปล่อยผ่านอ่า
อืม
สักเท่าไหร่กับบุคคลเหล่านั้นอะไรเงี้ย
ก็เลยใช้กฎ
อืม
ใช่ก็เลยใช้กฎหมายดีกว่า
ก็คือไม่รับกระเช้า
ไม่รับกระเช้าไม่ไม่ต้องมาขอโทษอะไรฝ้ายด้วย
เงินสดล่ะคะรับเป็นเงินสดล่ะคะ
ก็ไปว่ากันในในในทางกฎหมายเงินสดก็ไม่ได้อยากได้นะเอาจริงๆอยากได้แค่รู้สึกว่าบางคนบางอย่างก็ต้องมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็น
ชั้นสาม
อ่า
หรืออะไรเงี้ยเพราะเราเองเราก็มีความรู้สึกนะเรามีเรามีจิตใจนะบุคคลรอบข้างเราบางคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงพอในในที่จะเจอสิ่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนแล้วมันก็เป็น toxic ในเรื่องแบบของเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นที่เราพูดออกไปมันลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาก็ยังสม่ำเสมอ
ก็มีลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงบางคนก็มีขอโทษ
อืม
บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยฟังความแบบหลายๆด้านฟังหลายๆด้านอะไรเงี้ยเอาจริงๆเรื่องราวทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองอะมองให้ว่าดีก็ดีอะมองให้ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีมันอยู่ที่มุมมองเพราะฉะนั้น
อืมอ่ะแล้วฝ้ายรู้สึกรู้สึกไงว่าพอเราได้พูดทุกอย่างไปได้ปล่อยรักมันทำให้รู้สึกว่ามีคนรักเรามากขึ้นหมายถึงว่าคนที่เขา
ก็นั่นแหละค่ะ
เออเออเธอเธอเธอดูคอมเมนต์วันนั้นไหมอะไร
รักเราเขาแสดงพลังความรัก
เอ่อได้ดูได้ติดตามบ้างค่ะก็ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะแล้วก็สำหรับสำหรับแฟนคลับฝั่งฝ้ายอ่ะฝ้ายก็แค่รู้สึกว่าใครที่เป็น Family ฝ้ายรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ชื่นชมแล้วก็เสพกันที่ผลงานมากกว่าแล้วก็ใครจะทำอะไรก็คือปล่อยผ่านไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจแฟนๆที่แบบบางทีก็รู้สึกว่าก็คงความรู้สึกเดียวกับฝ้ายแหละอะไรเงี้ยก็นั่นแหละอย่างที่บอกจะปีใหม่แล้ว
อืม อืมแสดงว่าต้นปีเจอแน่นอนว่าฝ้ายจะมากับใคร
ต้นปีเจอแน่นอน
อ่า
แน่นอน
เอ ฝ้ายรู้ไหมว่าฝ้ายรู้ไหมตอนนี้ฝ้ายเลิ่กลั่กมากเลยอ่ะ
มันยังไม่มีอักษรย่อสิคะ
อ้าวฝ้ายหน้าไม่เลิ่กลั่กอ่ะ
อะไรนะคะ
มันมีในใจใช่ไหมหรือมีในหัวเสียงในหัวพูดว่าอะไรฝ้ายมองใคร
ไป ไป
ฝ้ายสัมผัสได้
ไป เรียกพี่แจ็คมานะ
ไม่มีใครช่วยเลยค่ะป้าย
ฝ้ายแป๊บนึงขนจะหลุดหมดแล้วจ้า เออ
ช่วยด้วย
ช่วยใคร
เอออ่ะฝ้ายฝากฝากคู่เราฝากคู่ที่เออแบบเจอแน่
บอกเข้าไป
ฝ้ายเป็นนักแสดงหนึ่งสองสาม action เออ
ปีหน้านะคะ Broken of Love นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนติดตามชมด้วย แล้วก็เดี๋ยววันแถลงข่าวนะคะ จะเชิญพี่ๆทุกคนแล้วก็จะได้ได้รู้ได้เห็นได้เจอกันนะคะ ได้สัมผัส วันนั้นอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ
เจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่
ก่อนไงว่าเขา
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะเร็วไปนะ ต้นปีต้นปีได้รู้กันแน่นอนค่ะ อ๋อ ร้านขันทองใกล้เปิดแล้วนะคะก็ต้นปีเหมือนกัน
อ่า
ต้นปีเหมือนกัน จะเชิญนะคะพี่ๆนะคะ
โอเคจ้
พี่พี่
ขอบคุณค่ะ
า
เอาพี่ขอขออีกประเด็นหนึ่งเนาะตอนนี้แบบว่า ไม่ตอนเนี้ยบอสบอสเปิดโอกาสให้แบบ All Star กลับมาประกวดได้หลายคนก็
อ๋อ
All Star
จี้มาที่ มิสแกรนด์ All Star
หมายถึงถึงนางงาม
อ๋อ คนที่ได้ตำแหน่งไป
เออมิสแก
อ่
แล้ว
เออ
า comeback ได้เราติดหนึ่งในชื่อโพลที่แฟนๆเขาอยากให้กลับ
จริงเหรอ
แฟนๆอยากให้
มา
comeback All Star นะ
เออ เขาบอกคนที่มันสามารถไป go inter แล้วอะกลับมาได้
ไฟว่าตอนนี้ไฟไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยค่ะ
แต่แต่แต่ถ้าใจอยากอยากกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
เอาเป็นว่าไฟเป็นกำลังใจให้คนทุกคนที่ที่จะประกวด All Star แล้วกันนะคะ
เออ
อ่าโอเคขอบคุณคะ
อ่าโอเคโอเคไหม โอเคโอเค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แขวนส้นสูงไปแล้ว แขวนไปแล้ว
อ่าจบปิดจบเออ
จบ
โอเค
โอเค